นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะรอคอยนะคะครม.ให้เห็นชอบ ที่กระทรวงการคลังตามกระทรวงการคลังนะคะ ที่เสนอโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ผ่านผู้สูงอายุเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพของผู้สูงอายุนะคะ ให้มีโอกาสเข้าถึงการใช้จ่ายที่จำเป็นโดยการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ที่มีสัญชาติไทย และมีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ซึ่งจะจ่ายเงินแก่กลุ่มเป้าหมายจำนวน 10,000 บาทต่อคนนะคะ โดยให้เร่งจ่ายเงินครั้งแรกภายในเดือนมกราคม พ.ศ. 2568 นี้ค่ะ โดยการผ่านบัญชีพร้อมเพย์ค่ะ
นายกรัฐมนตรีแถลงรายละเอียดการประชุมครม.ยินดีกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ และในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุแจกเงินหมื่นเป็นเงินสด วันนี้นายกรัฐมนตรียินดีกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ นอกจากนี้นะคะมติการประชุมครม.มีอะไรบ้างนั้นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่าน วันนี้เกาะติดการประชุมครม.นะคะ ไปติดตามว่าครม.มีการอนุมัติอะไร มอบของขวัญปีใหม่อะไรให้กับพี่น้องประชาชนติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะในช่วงวันหยุดยาวนะคะ เมื่อกี้ก็ได้มีการสั่งการนะคะ ให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องนะคะ คือกระทรวงคมนาคมนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ให้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่ให้เพียงพอนะคะ เพื่อดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงปีใหม่ค่ะ เพื่อให้รับความสะดวกและก็ปลอดภัยในการเดินทางค่ะ นอกจากนี้นะคะ แต่ละกระทรวงนะคะ ก็ได้มีนโยบายหรือว่าแพ็กเกจของขวัญปีใหม่นะคะ จากทุกๆกระทรวงที่จะมอบให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ เดี๋ยวทั้งนี้ก็จะให้โฆษกรัฐบาลแถลงในรายละเอียดต่อไปค่ะ เรื่องต่อไปค่ะ ตั้งแต่รัฐบาลเข้ามาทำงานนะคะ ก็ได้มีนโยบายต่างๆนะคะ ที่เป็นนโยบายสำหรับการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ เพื่อให้ภาคธุรกิจแล้วก็พี่น้องประชาชนค่ะ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ โดยในปีหน้านี้นะคะ งบประมาณจะเพิ่มขึ้น แล้วก็และมีการขาดดุลการคลังที่ลดลงนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะคะ แต่ตัวเลขประมาณการทางเศรษฐกิจหลายๆตัวที่ต้องมีการเร่งรัดเพื่อให้เกิดการแข่งขันที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ จึงได้ฝากข้อสังเกตให้คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐนะคะ และกระทรวงการคลังดำเนินการดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ ให้กระทรวงการคลังนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บรายได้ให้เหมาะสมค่ะ สอดคล้องกับประเทศที่มีระดับรายได้ใกล้เคียงกันค่ะ ข้อที่2ค่ะ ให้หน่วยงานรับ งบนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพการ ใช้จ่ายงบนะคะ ให้มีความคุ้มค่าแล้วก็ประหยัด แล้วก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนค่ะ อันที่3ค่ะ ก็ให้ช่วยให้หน่วยรับงบนะคะนำเงินนอกงบประมาณเงินรายได้หรือเงินที่สะสมนะคะ มาใช้ดำเนินการภารกิจเป็นลำดับแรกค่ะ อันที่4ค่ะ ให้เร่งรัดการเบิกจ่ายงบลงทุนรัฐวิสาหกิจ และสนับสนุนให้รัฐวิสาหกิจลงทุนในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะรอคอยนะคะครม.ให้เห็นชอบ ที่กระทรวงการคลังตามกระทรวงการคลังนะคะที่เสนอโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะผ่านผู้สูงอายุเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพของผู้สูงอายุนะคะให้มีโอกาสเข้าถึงการใช้จ่ายที่จำเป็นโดยการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยมีกลุ่มเป้าหมายคือผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ที่มีสัญชาติไทย และมีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะคะซึ่งจะจ่ายเงินแก่กลุ่มเป้าหมายจำนวน 10,000 บาทต่อคนนะคะโดยให้เร่งจ่ายเงินครั้งแรกภายในเดือนมกราคม พ.ศ. 2568 นี้ค่ะโดยการผ่านบัญชีพร้อมเพย์ค่ะ เรื่องที่ 4 ค่ะครม.เห็นชอบในหลักการให้กระทรวงการคลังเสนอมาตรการ Easy e-Receipt 2.0 นะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศในปี 2568 ค่ะผ่านการส่งเสริมการบริโภคสินค้าและบริการ โดยผู้ที่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะคะเป็นผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและสามารถหักลดหย่อนค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการได้สูงสุดรวม 50,000 บาทค่ะ เรื่องที่ 5 ค่ะครม.รับทราบตามที่กระทรวงแรงงานเสนอนะคะให้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำปี 2568 ตามมติคณะกรรมการ ค่าจ้างชุดที่ 22 เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2567 ที่ได้ปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มอัตราวันละ 7-55 บาทเป็นอัตราวันละ 337-400 บาทเดิมอัตราวันละ 330-370 บาทค่ะโดยกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ เป็นวันละ 400 บาทใน 4 จังหวัดนะคะและ 1 อำเภอได้แก่จังหวัดภูเก็ตฉะเชิงเทราชลบุรีระยองและ อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นจังหวัดนำร่องก่อนค่ะโดยในจังหวัดอื่นๆนะคะจะทยอยปรับตามแผนที่ทางกระทรวงแรงงานจะชี้แจงในรายละเอียดต่อไปค่ะทั้งที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2568 ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะในครม.ก็บอกว่าในวันที่ 28 นะคะมกราคม 2568 ค่ะจะมีการประชุมครม.นอกสถานที่อย่างเป็นทางการนะคะในจังหวัดสงขลาและเขตตรวจราชการที่ 5 จังหวัดพัทลุงนครศรีธรรมราชและสุราษฎร์ธานีค่ะจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะจัดทำโครงการต่างๆเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ภาคใต้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์อุทกภัยที่ผ่านมาค่ะเชิญคำถามสื่อมวลชนค่ะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ